เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับพบการรีวิวไอคอนกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอโทษก่อนเลยครับ ที่ผมลืมกองหน้าในตำนานไปอีกตัวนะครับ คลิปก่อนเนี่ย บอกว่าหมดแล้วใช่ไหม ผมลืมเปาเลต้าไปอีกตัวนะครับ โอ้โห ลืมไม่ได้ไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเปาเลต้าก็น่าจะเป็นตำนานอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่น่าจะทำออกมานะครับ แต่ว่าเปาเลต้าเนี่ยเอาไว้พูดถึงคลิปต่อๆไปแล้วกันครับ คลิปนี้นะฮะเราจะยกทั้งคลิปให้กับ ผู้ชายตัวเล็กครับ แต่ว่าครองทั้งโลกไว้ครับ นั่นคือฟิลิปลามนั่นเองนะครับ ก็เป็นเซนเตอร์อ่าไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กสิมันบอกว่าเกิดจากฟูลแบ็กเลยนะ ลามเนี่ยเริ่มจากแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาเอาตอนนี้ผมยังจำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่า จำได้ความจำที่เด่นชัดที่สุดเลยนะ คือเขาเริ่มจากแบ็กซ้ายครับ แล้วก็ เอ่อเล่นแบ็กขวาได้ แล้วไปไปมาๆเนี่ยก็ยืนตรงไหนก็เก่งเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ แล้วพอเป๊ปมาเนี่ยก็จับเขามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ซึ่งก็ทำได้ดีมากๆ เอ่อก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะอ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าฟิลิปลามในเกม FIFA Online สี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็จับยืนตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนกันนะสำหรับผมนะครับ ฟิลิปลามนะครับเอ่อเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานะครับ เอาจริงๆเล่นกลางรับก็ดีมากๆนะ เอฟ พี ยี่สิบห้า ครับ ซึ่งถือว่าโคตรสูงเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับตำแหน่งแบ็คครับ พอมาจับมาเล่นกองกลางเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเอามาเล่นเนี่ยอยู่ในทีมที่แบบเออตีบวกแล้วก็ ใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าโอเคนะ เป็นระดับที่ ถือว่าพอรับได้นะครับ ดูเนี่ยระดับโอ้โหเอฟ stat เนี่ยทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าดีมากทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ รูปร่างเนี่ยหกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าผอมเลย แต่ว่าถนัดทั้งสองเท้านะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน คิดว่ารามถนัดเท้าขวามาตลอดนะครับ skill move เนี่ยสามดาวนะ ไม่เยอะมากครับ ก็ ตามเนื้อผ้าครับ รามไม่ใช่คนที่แบบโหท่าลีลาเด็ดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ มี drive into the tackle ครับ หรือว่าเข้าประทะได้ดีนะครับ มี early crosser ครับ อันนี้ก็คือโยนจากเส้นข้างนะครับ playmaker นะ อันนี้มหัศจรรย์มากๆครับสำหรับตำแหน่ง full back ที่มี skill นี้นะครับ swerve ครับ อันนี้ก็คือจ่ายบอลได้ดีครับ แล้วก็ second wind ครับ หรือว่าใช้คำว่าถ้าเกิดตอนคำแปลแรกๆเนี่ยก็คือจะเล่นได้ค่อนข้างอึดนะ มีความอึดในช่วงท้ายเกมนะครับ เอ่อ stat ที่โดดเด่นนะคือเรื่องของความอึดนะครับเป็นคนที่อึดเอ่อความเร็วนะครับ ค่าพลังเกมรุกเกมรับทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าสังเกตนะมีแค่จบสกอร์ครับแล้วก็เนี่ยโหม่งบอลที่ไม่ถึงร้อยที่เหลือก็คือร้อยกว่าหมดเลยนะครับ ความอึดร้อยยี่สิบครับสมดุลร้อยยี่สิบครับ เอ่อผู้ค่าพลังที่เหลือเนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากหมดเลยนะครับถือว่า เป็นนักเตะที่ว่าค่า stat เนี่ยถือว่าโหดสัตว์รัสเซียเหมือนกันคนตัวหนึ่งเลยนะครับและที่สำคัญและระดับตำแหน่งด้วยนะ เอ่อจบสกอร์ดูตรงนี้อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าเอาไปเล่นจริงในเกมนะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ยิงไกลดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยพูดถึงในเรื่องของไฮไลท์แล้วกันนะครับ อ่ะมาดูแผนครับก็คือแผนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่า คือฟิลิปลามเนี่ยมันค่อนข้างจะ fix นิดนึง นะครับผมจับเล่นในไฮไลท์นะมีสองตำแหน่งก็คือ ตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะซึ่งถ้าชอบสุดเลยนะถ้าชอบสุดผมให้ ซี ดี เอ็ม ครับแต่ว่าถ้าเกิดเล่น ซี ดี เอ็ม อ่ะมันควรจะต้องมีตัวช่วยที่ มีดูโออ่ะที่ตัวสูงนิดนึงนะครับเพราะว่า เรามักจะโดนตักบอลข้ามหัวหรือว่าโดนเล่นลูกเตะมุมลูกเปิดข้างได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนั้นถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นลูกภาคพื้นอ่ะฟิลิปลามเก็บหมดแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าอาจจะบางลูกอาจจะเบียดปะทะไม่เข้านะแต่ก็อาจจะใช้ความเร็วครับถอยออกมานิดนึงแล้วก็ใช้ความเร็ววิ่งไปดักหน้าครับเรียกว่าโอ้โหมหัศจรรย์จริงๆนะสำหรับฟูลแบ็กตัวเล็กใจใหญ่คนนี้นะครับผม แท็กติกนักเตะนะครับ เอาจริงๆผมไม่ได้ใส่อะไรไว้นะแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะเห็นโชว์ไว้อย่างนี้ก็คือโชว์ไว้แล้วกันนะครับคือ เอ ไอ ของฟิลิปลามฉลาดมากอยู่แล้ว ที่จะให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาช็อตเนี้ย เขาจะ cut short เกมนะว่าเป็นเกมรุกหรือเกมรับทีมควรจะเล่นไปทิศทางไหนเนี่ยฟิลิปลามฉลาดมากพออยู่แล้วครับผม ก็คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมจะไม่เปิดเรื่องต่อไปให้ดูแล้วกันนะครับอยากจะให้ดูไฮไลท์มากกว่านะครับ มาประวัติละกันก็คือเป็นเด็กฝึกของ เอ่อประวัตินะของฟิลิปลามนะครับแทบไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยครับเป็นเด็กฝึกของบาเยิร์นมิวนิกครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ คือเป็นชุดเยาวชนมาเลยนะฮะแล้วก็ถูกปล่อยยืมไปสตุตการ์ดสองซีซั่นนะครับ ทำผลงานได้ดีนะแล้วก็โดนดึงตัวกลับมาครับในชุดที่เรียกได้ว่าบาเยิร์นเนี่ยครองลีกเยอรมันอยู่นะ หลังจากนั้นนะครับ ฟิลิปลามก็ยึดตัวจริงมาตลอดครับยาวนานต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นกัปตันนะครับ ทีมชาตินะชุดคว้าแชมป์โลกด้วยนะครับถือว่า ประสบความสำเร็จนะแต่ก็มีดราม่านิดนึงตรงที่เขาไม่ ใช้คำว่า โทษเขาไม่ได้นะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้โทษเขาเลยนะครับ เอ่อมีดราม่านิดนึงตรงที่เขาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นรองกัปตันนะครับจากมิเชลบัลลักนะครับแต่ว่า ตอนนั้นบัลลักเจ็บนะก็เลยต้องให้กัปตันกับฟิลิปลามใส่ปลอกแขนไปนะครับแต่พอบัลลักหายเจ็บกลับมาเพื่อนร่วมทีมนะครับใช้คำว่าเพื่อนร่วมทีมในเยอรมันเนี่ยก็ บอยคอตนะครับแล้วก็อยากให้ฟิลิปลามเนี่ยเป็นต่อนะซึ่งฟิลิปลามเนี่ยก็เป็นกัปตันทีมนะครับพาเยอรมันคว้าแชมป์โลกได้นะครับ แล้วก็อยู่บาเยิร์นเนี่ยโหก็เป็น กัปตันให้บาเยิร์นมาหลายปีนะเป็นคนที่ ตลอดชีวิตการค้าแข้งของเขาอ่ะไม่เคยโดนใบแดงเลย คืองงไหมเล่นในตำแหน่งกับตัวรับหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟูลแบ็กหรือว่า ซี ดี เอ็ม เป็นตำแหน่งที่ต้องประทะนะครับกับ ตัวรุกฝั่งตรงข้ามเนี่ยบ่อยมากทั้งเกมเนี่ยตลอดนะครับแต่ว่า ทุกครั้งในการประทะเนี่ยเขาไม่เคยเอาตัวเขาไปเล่นในตำแหน่งหรือจังหวะที่เสี่ยงเลยนะครับทำให้ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เคยโดนใบแดงเลยนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆนะครับสำหรับ ตำแหน่งเกมรับนะซึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับสำหรับฟิลิปลามที่ทำได้ดีในข้อนี้นะครับ เรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเป็น Mister Nice Guy นะครับทำทุกอย่างได้ดีไม่มีประวัติเสียหายนะนอกสนามครับก็ต้องชื่นชมครับอ่ะ มาตัดเกรดกันดีกว่านะสำหรับคลิปนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ย ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่ายอดวิวจะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ฟิลิปลามเนี่ยจะไม่ใช่ฟิลิปลามใช้คำว่า channel เนี้ยทำการคลิปรีวิวกองหลังเนี่ยมาคลิปแรกเป็นคลิปที่สองคลิปแรกเนี่ยทำฟานไดปี ยี่สิบ โอ ที วาย นะครับจำได้เลยแล้วก็ ยอดวิวเนี่ยโอ้โหม้อยกระล่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้คาดหวังกับคลิปนี้เลยฮะดูสัก สี่ห้าพัน วิวนะครับภายในหนึ่งเดือนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับมาตัดเกรดกันดีกว่านะสำหรับฟิลิปลามนะครับความเร็วครับเอาไปห้าดาวครับเป็นตัวเล็กที่ วิ่งเร็วมากจี๊ดแบบจี๊ดมากๆนะครับเอาตัวรุกอยู่หมดนะครับ ปีกจี๊ดๆขนาดไหนนะครับหรือว่าเป็นมิดฟิลด์เชิงสูงขนาดไหนนะ คุณจะผ่านฟิลิปลามเนี่ยไปได้ยากมากๆนะครับให้อารมณ์ได้ได้ว่าแบบ เหมือนมีแบบเงาตามตัวเป็นคนที่แบบโอ้โหวิ่งเร็วมากโดยเฉพาะตอนที่ไม่มีบอลนะครับเป็นคนที่วิ่งเร็วจัดๆเลยนะวิ่งแล้วก็ระยะสไลด์อ่ะเป็นตัวเล็กก็จริงแต่ระยะสไลด์เรียกได้ว่ากว้างมากนะครับ สามารถวิ่งไปดักแล้วก็สไลด์บอลมาได้ง่ายๆเลยนะครับเรื่องของการจบสกอร์ครับ เอาจริงๆเนี่ยมันถือว่าใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดพูดกันในพูดกันตรงๆอ่ะในฐานะแบบ มิดฟิลด์หรือว่าฟูลแบ็กนะครับ ผมมองว่าการจบสกอร์เนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการจบสกอร์ของฟิลิปลามเนี่ยขอให้อยู่ที่สี่ดาวครับ แต่ว่ายิงไกลได้ดีนะที่สำคัญนะยิงได้ทั้งสองเท้าด้วยนะครับเนื่องจากถนัดทั้งสองเท้านะครับเอาลองเอาไปยิงไกลกันดูหรือว่าลองเอาไปปั่นได้ถ้ามีโอกาสนะครับเรื่องของความแข็งแกร่งครับเอาไปสี่ดาวครับตัวเล็กนะครับทำให้เรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับถ้าพูดตรงๆมันเสียเปรียบพอพอสมควรเลยนะครับสำหรับฟิลิปลามนะเวลาจะประทะอะไรพวกนี้ คือ เอ ไอ ของนักเตะมันคิดให้เราช็อตเป็นช็อตอยู่แล้วแหละที่เหลือก็คือเราเลือกเองว่าช็อตแบบนี้เราจะเข้าไปประทะไหมหรือว่าเราจะวิ่งประคองไปก่อนเพื่อรอไปตัดบอลในตำแหน่งที่ เราคิดว่า ไซส์นักเตะของเราเนี่ยสามารถประทะได้นะครับ เรื่องของ เอ ไอ เอ่อ เอ ไอ ก็มันก็ดีอะครับ เอ ไอ เพราะฉะนั้น เอ ไอ ผมให้อยู่ที่ ห้า ดาวครับทำได้ดีมากนะ ถือว่าประทับใจเลยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประทับใจมากๆในซีรีส์ตำนานเจนนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกแหละว่า เอ ไอ ของเขาเนี่ยฉลาดจริงๆนะครับทำได้ดีทุกอย่างนะ stat ก็เอื้ออำนวยครับ stat มันดีทุกอย่างอ่ะดีมากๆจริงๆครับ คือ เกินร้อยกับทุกอย่างอ่ะ เกินร้อยจริงๆคลิปนี้แต่จะตั้งชื่อว่าไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยครับโอ้โห stat มันเยอะจริงครับคุณผู้ชมครับ ท้ายที่สุดครับเรื่องของความคุ้มค่าครับ ผมก็ให้อยู่ที่ ห้า ดาวเหมือนกันครับ เป็นนักเตะที่คุ้มมากอ่ะ คุณจะมาใช้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้นะครับ คุณจะมาเล่นเป็นฟูลแบ็กก็ได้ แต่ถ้ามาเล่นฟูลแบ็กอ่ะ เอช พี มันจะเยอะไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชียร์ว่าเอามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดีกว่านะ หรือว่าถ้าเล่นในโหมดที่แบบไม่ซีเรียส เอช พี เนี่ยก็เล่นเป็นฟูลแบ็กเนี่ยบอกเลยว่าเทพมากๆนะครับ เป็นเทพฟูลแบ็กตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับฟิลิปลามที่สำคัญเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะครับ สารพัดประโยชน์มากๆคนหนึ่งเลย เอาจริงนะลด เอช พี สักสองอ่ะ ไม่ต้องสักสองเอาให้เหลือยี่สิบสองอ่ะ ผมบอกเลยว่าหยิบใส่กันทุกทีมพูดจริง โหดจริงนะครับฟิลิปลามนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ของคนเขามีของนะฮะ ไม่เชื่อว่าอย่าลองทักนะครับสำหรับฟิลิปลามอ่ะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับฟิลิปลามว่า ของที่ผมบอกเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้วก็คลิปรีวิวไฮไลท์หรือว่ากองหลังเนี่ยใช้คำว่ากองหลังเลยนะ มันจะออกมาเป็นประมาณไหนครับ ไม่เสียเวลาครับไปพบกับไฮไลท์กันเลยครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของฟิลิปลามนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่คลิปนี้เนี่ย น่าจะเป็นคลิปที่ไม่ complete ที่สุดแล้วนะครับ ที่ตั้งแต่ทำมานะ เพราะว่าถ้าจะเอาเฉพาะช็อตที่ฟิลิปลามทำได้ complete เนี่ยหรือว่าทำได้สำเร็จทุกช็อตเนี่ย บอกเลยนะครับว่าน่าจะต้องใช้เวลาทำประมาณแบบเกือบสิบชั่วโมงครับ เพราะว่าอย่างแค่อัดไฮไลท์นะ ของลามอย่างเดียวนะครับ ก็ตีไปสักประมาณสักสามชั่วโมงแล้วครับ อัดยากจริง เพราะว่าเนื่องจากเป็นตำแหน่งแบบฟูลแบ็กด้วยนะครับ แล้วก็จับมาเล่นในตำแหน่งแบบมิดฟิลด์อ่ะตัวธรรมดาด้วยไม่ใช่แบบตัวรุกด้วยนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะไฮไลท์เลยมันก็เก็บยากพอประมาณอยู่แล้วครับ แต่ช็อตที่เอามาให้ดูเนี่ยคือช็อตที่ สิ่งที่ลามทำได้ดีจริงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เป็นช็อตที่ assist มาได้สวยมากเลยนะ แต่ว่าการว่ารูนี่นะครับที่แบบเออจบเข้าไปในขั้นสุดท้ายไม่ได้นะครับ มีช็อต assist สวยๆเนี่ย ใส่เข้ามาหลายลูกเหมือนกัน แล้วก็ มีช็อตเกมรับนะครับ ที่เชื่อว่าแบบเออทำได้ดีผิดคาดนะครับ ดูได้จากช็อตตอนเปิดเกมอ่ะที่ เรียกได้ว่าเบียดกับพวกกองกลางตัวใหญ่ๆนะครับฟิลิปลามเนี่ยอาศัยความขยันนะครับ แล้วก็ เอ่อสู้บูไม่ถอยนะครับ แบบเบียดชนะเอาบอลมาได้นะครับ จึงทำให้แบบเออมันต้องใส่อะถึงแม้ว่าช็อตสุดท้ายมันจะไม่ complete นะครับ แต่ว่า ควรจะต้องใส่ช็อตอะไรแบบเนี้ยที่ทำให้รู้ว่าฟิลิปลามอะทำได้ดีจริงๆ ในฐานะแบบมิดฟิลด์นะครับ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับ หรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยฟิลิปลามยืนได้หมดเลยนะ แต่แต่ว่า ต้องต้องขอชี้แนะอย่างนี้ครับคือถ้าจะเอาไปยืนแบบมิดฟิลด์ตัวรับล่างสุดเลยเนี่ยแนะนำว่าต้องมีกองกลางอ่ากองหลังเอ่อเซนเตอร์สองตัวนะครับที่ตัวสูงทั้งคู่นะครับเพราะว่า หลายๆคนมักจะเจอปัญหาที่ว่าถ้าเกิดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวเล็กๆนะครับเวลาโดนลูกเตะมุมเนี่ยไอตัวรับตัวเล็กๆนั่นแหละไอกองกลางตัวรับเนี่ยมักจะมายืนปิดเสาแรกนะครับซึ่ง ไอเสาแรกเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่ามันน่าจะเป็นแบบ เอ่อเป้าเดียวครับในการเล่นลูกเตะมุมใน patch เนี่ยครับที่มันได้ผลนะครับซึ่งถ้าเกิดเอาฟิลิปลามมายืนเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> พินาศแน่ครับแย่งหม่งกับพวกตัวสูงไม่ได้นะคือไม่ใช่ว่าเขาหม่งไม่ได้คือเขาก็พอหม่งได้แหละแต่คือลองคิดภาพว่า เอานักเตะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับไปงัดกับพวกนักเตะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนอะไรเงี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเซนมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับในแง่ของแบบ เอ่อข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบนะครับก็แต่ถ้าเกิดมีเซนเตอร์แบ็กอะที่แบบเออตัวสูงพอแบบพอฟัดพอเหวี่ยงอะไรกันได้เนี่ยมันก็ยังพอแบบช่วยกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเซนเตอร์แบ็กก็ไม่ได้เอาตัวใหญ่มาอย่าง ใช้คำว่าแบบเซนเตอร์แบ็กแบบพวกสูงหนึ่งร้อยแปดสิบต้นๆเลยอย่างเงี้ย แล้วโหมีฟิลิปลามอีกนะบอกเลยว่าโดนตักข้ามหัวกันรัวๆนะครับนอกจากโดนลูกเตะมุมนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นครับเรื่องของสภาพร่างกายที่เสียเปรียบนะครับเรื่องอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าฟิลิปลามเนี่ยทำได้ดีแบบดีมากๆอ่ะใช้คำว่าดีมากๆแล้วกันหมดทุกอย่างเลยครับเรื่องความเร็วนะผมบอกเลยว่า ตัวเล็กก็จริงนะครับตัวเล็กแล้วก็แน่นอนครับเรื่องความคล่องตัว speed ต้นนะครับ ทำได้ดีเหมือนปีกจี๊ดๆตัวหนึ่งเลยครับจังหวะกระชากเลี้ยงผ่านอะไรเงี้ยบอลติดเท้ามากนะครับ จังหวะวิ่ง speed ตามไป defend ในช็อตแบบสำคัญสำคัญก็ ทำได้ดีในหลายๆช็อตนะครับแล้วก็ เป็นตัวแบบตัดจังหวะตัวสุดท้ายได้เรียกว่าโหดแบบโหดจัดๆนะครับ เหมาะมากๆนะถ้าเกิดจะเอาไปเล่นแบบตัวกองกลางตัวรับนะครับ ใครที่มีกองกลางตัวรับสองตัวเหมาะมากๆเลยนะเพราะว่าตัวนึงเนี่ยเอาไว้แบบดักลูกอากาศใช่ไหม แล้วก็ให้ฟิลิปลามเนี่ยเขาคอยดูแบบดักภาคพื้นครับจะเป็นดูโอที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับ การจบสกอร์ทำได้ดีครับเป็นมิดอ่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจะพูดคำนี้ก็กระดากปากเหลือเกินเอาเป็นว่าเป็นมิดฟิลด์แล้วกันที่เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์นะครับ ยิงประตูจากระยะไกลได้ดีระดับหนึ่งเลยนะยิงลูกปั่นก็โอเคครับยิงแรงด้วยแล้วก็บอลพุ่งเข้ามุมเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อเรื่องความแข็งแกร่งครับอาจจะสู้พวกตัวใหญ่ๆไม่ได้นะแต่ว่าสมดุลดีในระดับหนึ่งครับคือถึงแม้ว่าสมดุลจะดีนะแต่ต้องบอกเลยนะว่าคือแต่สรีระถ้ามันต่างมากๆมันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็อย่าพยายามไปชนกับพวกตัวไซส์ที่มันต่างกันมากๆนะ อาศัยแบบเน้นฉลาดนิดนึงอ่ะใช้มันสมองในการบังคับตัวไปดักทางอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยพอไหวครับ เรื่องของ เอ ไอ ครับไม่ต้องสืบครับ ฉลาดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือว่าเกมรุกนะครับ ฟิลิปลามเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมนะครับทำได้ยอดเยี่ยมทั้งหมดเลยนะ ความคุ้มค่าผมก็ตีให้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เป็นนักเตะตัวเล็กก็จริง แล้วก็ สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ คือเหมาะมากๆอ่ะ ใครที่หามิดฟิลด์ตัวรับนะครับ หรือว่าจะจับไปเป็นฟูลแบ็กก็ได้นะ ใครที่ทำฟูลบาเยิร์นครับ บอกเลยว่าเก่งจัดๆนะ เท่มากๆเลยนะครับสำหรับฟิลิปลามนะครับ อ่ะ ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวของฟิลิปลามนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ